สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่อง wanisa Style มาชวนทำขนมปลากริมกันนะคะ ขนมปลากริมเนี่ยในบางพื้นที่หากินยากมากๆเลยค่ะ เหมือนบ้านเราอย่างเนี้ย กว่าจะเจอเจ้าที่อร่อยก็หายากมากๆค่ะ มาค่ะทุกคน วันนี้เราจะ เอ่อ ทำขนมปลากริมโดยใช้เส้นก๋วยจั๊บญวนนะคะ เราแค่มี เอ่อ เส้นก๋วยจั๊บญวนเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็เอามาตัด เอ่อ ขนาด สอง นิ้ว สอง นิ้วครึ่งโดยประมาณนี้แหละค่ะ อยากได้มากน้อยแค่ไหนก็ตัดเอาไปนะคะ พอได้ปริมาณที่เราต้องการแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาเส้นก๋วยจั๊บญวนที่ทั้งหมดนี่นะคะ ไปต้มค่ะ เราจะต้มในน้ำเดือดๆเลยนะคะ ให้เขาสุก วิธีการทดสอบว่าสุกหรือไม่ก็คือเอามาชิมเลยค่ะ แต่ว่าเส้นก๋วยจั๊บญวนเนี่ยเขาก็สุกไม่ยากหรอกค่ะ ใช้เวลาไม่นาน พอสุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในน้ำธรรมดาเลยค่ะ ไม่ต้อง เอ่อ น็อกน้ำเย็นหรือว่าอะไร ใช้น้ำธรรมดานี่เลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ย เราจะแบ่งเส้นออกเป็นสองส่วนนะคะ เพราะว่าขนมปลากริมเขาก็จะมีตัวเค็มตัวหวานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแบ่งเส้นทั้งหมดเนี่ยนะคะ ในปริมาณที่เท่าๆกันค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาทำ อ่า ตัวเค็มกันก่อนค่ะ ตัวเค็มก็มีแค่กะทิกับน้ำ แล้วก็เกลือเท่านั้นเองค่ะ ปริมาณเนี่ยเราก็กะดูให้มันพอดีกับเส้นที่เรามีอยู่นะคะ ของเราในวันนี้เนี่ยเราก็จะทำแค่ประมาณ อ่า ถ้วย ถ้วยแกงเนี่ยแหละค่ะ พอเราใส่ อ่า ทั้งหมดดีแล้วเนี่ย เราจะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ใส่เกลือแล้วก็เปิดไฟให้ อ่า กะทิในส่วนนี้เขาเดือด แล้วก็มีความเข้มข้น หลังจากนั้นเราจะใส่เส้นที่เราแบ่งเอาไว้ลงไปเลยค่ะ ลดไฟลงนะคะ ให้เส้นก๋วยจั๊บเนี่ยเขาดูดซึมความ เอ่อ มันความเค็มของกะทิที่เราทำเอาไว้นะคะ ทิ้ง เอ่อ ปล่อยเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าเขาจะมีความเข้มข้น เนื่องจากว่าเราจะใส่น้ำ เอ่อ น้ำแป้งข้าวเจ้าลงไปด้วยนะคะ แต่ในคลิปเนี่ยก็หายไปคลิปหนึ่ง เราก็จะได้ อ่า ตัวเค็มที่มีลักษณะความเข้มข้นประมาณนี้นะคะ เราจะปล่อยให้เขาอิ่มตัวอยู่อย่างนี้เลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ อ่า แยกไปใส่ในชามที่เราเตรียมไว้ค่ะ ได้แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตัวหวานกันค่ะ ตัวหวานเนี่ยก็ทำง่ายๆค่ะ เราจะใช้น้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บ อะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราจะใช้ อ่า ไฟอ่อนๆก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำตาลเนี่ยเขาเปลี่ยนสี ให้สีเขาเข้มขึ้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ อ่า กะทิลงไป ใส่กะทิใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ พอเดือดแล้วสีเขาจะเปลี่ยนไปค่ะ สีเข้มขึ้นแบบนี้เลย เราก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ เติมน้ำเพิ่มอีกนิดนึง เพราะว่าจะ เอ่อ กะทิที่เราใส่เนี่ยก็จะเป็นหัวล้วนๆเลยนะคะ ผสมน้ำลงไปค่ะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วน เอ่อ ของตัวหวานนะคะ พอได้ที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะ เอ่อ เอาเส้นมาใส่ เส้นที่เราแบ่งเอาไว้ตอนแรกเนาะ เอามาใส่ แล้วก็จะปล่อยให้เขาดูดซึมน้ำหวาน ทำลักษณะเดียวกับตัวเค็มที่เราทำเลยค่ะ ไฟก็ไม่ต้องแรงมากมายนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดปุดๆๆไปแบบนี้ล่ะค่ะ อันนี้เราชิมดูเนี่ยรู้สึกว่าเราจะใส่น้ำตาลมากไปนิดนึง ก็จะหวานมากเกินไป เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ขอใส่กะทิลงไปเพื่อที่จะเจือจางความหวานลงบ้างนะคะ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่เรา เอ่อ เราชิมนะคะ อยู่ที่รสมือรสลิ้นของเราเนี่ยแหละค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยว เอ่อ จะเห็นได้ว่าน้ำเขายังมีความเจือจางอยู่ เราจะใส่ เอ่อ น้ำแป้งนะคะ น้ำแป้งข้าวเจ้าเหมือนตัวเค็มเลยค่ะ เพื่อที่จะให้เขามีความเข้มข้น ค่อยๆใส่นะคะ ค่อยๆทยอยใส่ไปทีละนิดค่ะ ใส่ไปคนไปเรื่อยๆดูความเข้มข้นให้เหมาะสมนะคะ เอาอย่างที่เราชอบเลยค่ะ ของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่อีกนะ เพราะว่าดูแล้วแบบยังเข้มข้นไม่พอค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ นี่คือ เอ่อ ขนมปลากริม เอ่อ ตัวหวานค่ะ ที่เราทำมาจากเส้นก๋วยจั๊บญวน เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะปล่อยให้เขา เอ่อ อิ่มตัวไปสักพักหนึ่งค่ะ เรียบร้อยละ แล้วเดี๋ยวเราจะไป เอ่อ ใส่ถ้วยใส่ชาม แล้วก็แบ่งตักเป็นถ้วยๆค่ะ นี่คือขนมปลากริมตัวหวานที่เราได้นะคะ จะมีความเข้มข้นแล้วก็สีแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวเค็ม น่ากินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่ถ้วยขนมสวยๆ สักสองถ้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมปลากริมง่ายๆ ไปทางลัด โดยใช้เส้นก๋วยจั๊บญวนของเราค่ะ หวังว่าจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกว่าขี้เกียจที่จะมานั่งปั้นแป้ง หาแป้งนู่นนี่นั่นนะคะ เรามีเส้นก๋วยจั๊บญวนสำหรับทำอาหารคาวแล้ว ก็แบ่งมาทำอาหารหวานบ้างก็ได้ค่ะ หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ สำหรับการรับชมคลิปในวันนี้นะคะ ขนมปลากริมเส้นก๋วยจั๊บญวนของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สำหรับการรับชมแล้วก็การติดตามให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน